สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมจะพามาแนะนำ Toyota Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ อี นะครับ เกียร์ออโต้นะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน ออกตัวก่อนเลยนะครับผม ราคายังไม่มานะ แต่แซมคาดการโดยประมาณการไว้ก่อนนะ น่าจะราคาอยู่ ไม่น่าจะข้ามสี่กลางนะครับ ไม่น่าข้ามสี่กลางนะครับ ปี สิบแปด นะครับผม มีคันนี้คันเดียวนะ Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับผม ยังไงรอราคากันนิดนึง ถ้าราคามาแล้วจะรีบแจ้งใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะ มาดูด้านหน้าก่อน นี่หน้า Z Edition นะครับ หกสี่ศูนย์ห้า นะครับ กทนี้ สองจุดสี่ ตัว E นะ นี่ไฟสวยๆเลยนะ ดูสวยงามนะ ดูไฟเฟยติดสวยงามนะ ไฟหน้าเต็มระบบเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผม เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ มาตรวจสอบฝากระโปรงไปก่อนนะ ฝากระโปรงนะ นี่สติกเกอร์เดิมๆนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยดู คมๆเลยดู คมๆเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็เส้นยาแนวเห็นไหมครับ ตรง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 แนวเลย เนี่ยดูตรงเลยนะ ดูน็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับนะ แล้วก็ตัว L เนี่ยเห็นไหมด้านใน แต่ก็เห็นชัดอยู่นะ อาจจะมืดนิดนึงแต่เห็นชัดตัว L ชัดเจนนะ ซอกด้านในสวยงามนะครับ ดูซอกนะ สติกเกอร์มอกก็สวยงามนะ แล้วก็ดูแผ่นเพจนะ ตรงตัวตอกหมุดเนี่ยเห็นไหมไม่มีการรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะ ห้องเครื่องสวยๆนะดู ลองดูแก้มหน่อย เนี่ยแก้มสวยนะเห็นไหมแก้มสวยๆเลย ดูซอกด้านใน คานด้านข้างเห็นไหมสวยอยู่เลยนะ เนี่ยน็อตไฟหน้าสวยงามเลยนะครับเนี่ยน็อตไฟหน้าสวยงามเลยนะครับผม คานสวยๆเลยนะ แล้วก็ตัว L นี่ชัดเจนนะ สวยงามอยู่นะ สติกเกอร์ โตโยต้าที่หม้อน้ำยังอยู่นะ สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ดูในส่วนของน็อตแผงหม้อน้ำเห็นไหมครับ สีแต้มยังอยู่ครบๆนะ สีแต้มอยู่ครบเลยนะ ตัว R ชัดเจนนะเนี่ยสีแต้มอยู่ยังรอยต่อเนียนๆอยู่ไม่ไม่เคยแกะเลยนะครับผมสวยงามนะ แล้วก็เราตรวจสอบด้านในอีกทีนึงก็ได้เนี่ยดูตัวยึดเนี่ยตัวยึดด้านในเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะตัวนี้สวยงามนะนะเนี่ยสวยๆอยู่ เครื่องยนต์นะเนี่ยมีตอกอยู่ที่เครื่องเนี่ยวันที่สามเดือนห้าปีสิบแปดคันนี้เป็นรถปีสิบแปดนะน็อตเครื่องยนต์ไม่มีสนิมนะครับผม ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ด้านนี้เนี่ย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 อ่าอ่าโฟกัสละนี่สวยงามนะ ปั๊มลมตัวนี้ก็สวยอยู่เบรก เอ บี เอส สวยอยู่นะ น็อตไม่ขยับนะ แล้วก็ซอกด้านในตัว R นะ ตัว R อยู่นี่นี่ตัว R อยู่นะ ตัว R ชัดเจนนะ อืม แก้มสวยแก้มสวย ดูดีดูดีนะคันนี้ หน้าเดิมๆเนาะคันนี้หน้าเดิมๆนะครับ ลองดูคานช่วงล่างหน่อย ไม่มีสนิมนะ คานตรงๆไม่คดนะครับผม เดี๋ยวเราปิดฝากระโปรงหน้าก่อน อึ๊บ อืมนะ Smart Cab นะครับ prerunner เกียร์ออโต้ เลขไมล์สี่หมื่นสี่พัน นะครับผมราคารอนิดนึงนะ ยังไงเดี๋ยวมาแล้วจะรีบประกาศใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะ มาดูยางก่อน อืม ยางเป็นยี่ห้อของอะไรเอ่ย Dunlop นะยาง Dunlop นะครับผมยาง Dunlop นะอันนี้ ยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะ ดอกยังใช้ได้อยู่นะรถยาง สอง ปี ยังใช้ได้นะครับผม ภาษีน่าจะขาดละ เดี๋ยวต้องต่อให้นะ ต้องขอเช็คในระบบก่อนนะครับผม มือเปิดโครเมียมกระจกมองข้างโครเมียมนะครับผม ดูแก้มเห็นไหมดูแก้มสวยนะเนี่ย แก้มสวยๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ตัว E จะได้แผงข้างเป็นสีออกเงินเงินเทาๆนะ รวมถึงคอนโซลก็สีเงินเงินเทาๆนะ สำเนาเล่มดูกันหน่อยดีกว่า อ่ะ ดูสำเนาเล่มหน่อย กระบะบรรทุกนะครับ ไม่มีหลังคา สองพันสิบแปด สองพันสี่ร้อยซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ลำดับที่หนึ่ง เหมือนเดิม อาคเน แคปิตอลนะครับนะ ก็ภายในก็เป็นแบบ มาตรฐานเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ แบบขั้นบันไดนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับโหมด Eco Mode Power Mode นะ พอเรากดมันก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอผู้ขับขี่นะ ส่วนวิทยุก็มาตรฐานนะครับ ช่องใส่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะ แอร์เป็นแบบแมนนวลมาตรฐานนะครับผมตรงนี้ก็แล้วด้านนี้เป็นช่องใส่ กล้องบันทึกหน้านะครับ เผื่อต่อเพิ่มเติมนะ ก็ที่วางแก้วสองช่องที่วางเศษเหรียญ นะ มาตรฐานนะ ภาพเพื่อหลังคาก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะ ถือว่ายังสะอาดอยู่ อลองดูซอกนิดนึง ซอกฝั่งคนนั่งเห็นไหมน็อตเนิร์ดสวยนะ ถือว่าสวยอยู่นะ เบาะแคปหายไปเบาะหนึ่งไม่ต้องห่วงแซมจัดการให้นะครับผม ดูเม็ดอาร์คอยู่ โอ้โห ดูดิ คมกริบเลยเห็นไหม คมมากนะ สวยเลยสวยเลยนะ ลองดึงอีกนิดนึงเนี่ยโอ้ คมคมกลมกลมๆเลยนะ สวยเลยสวยเลย นะ ดูคัสซีหน่อยเห็นไหมโอ้โห สวยนะ ถือว่าสวยนะ คัสซีสวยเลยนะครับผม มาดูด้านท้ายกันนิดนึง เปิดท้ายไว้รอเลยเห็นไหมครับเนี่ยอ่า ลองดู ด้านท้ายกันหน่อยสวยไหมอ่ะ ดูเม็ดสวยอยู่นะดูเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่สวยอยู่เนี่ยสี่แต้ม สี่ แอล นะ นี่นี่ สี่ แอล นะแล้วก็ตัวซ่อเนี่ยสำคัญเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยตรงเนี้ย นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะนี่เห็นไหมเหมือนกันนะนี่เหมือนกันนะ สี่ อาร์ นะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คอยู่นะอันนี้ถ้าล้างเลิงก็สวยปิ๊งแล้วนะครับผม ฮึบ อ่ะลองดู นี่ตัว E นะ สองจุดสี่ E โอ้โหดูช่วงล่างดิ ไม่มีสนิมเลย เนี่ยดูแหนบเนิบสวยอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ยท่อไอเสียดูขาวจั๊วเลย อีกฝั่งหนึ่งล่ะ สวยเหมือนกันนะเห็นไหมสวยๆเหมือนกันเลย นะ อ่ะ เลขคัสซีนี่ชัดเจนนะเลขคัสซีชัดเจนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองมุด ดู ดูไม่มีสนิมเลยเห็นไหม เนี่ยไม่มีสนิมเลยนะครับเนี่ย ดู เนี่ยท่อไอเสียดูโอ้สวยเลยท่อไอเสียนะครับ นี่นะ เนี่ย เหล็กเหล็กไม่เป็นสนิมเลยนะครับ สวยงาม มา ดูซอกฝั่งคนขับบ้างเนี่ยสวยอยู่เลยนะเห็นไหมครับซอกเซิร์กสวยอยู่เลยนะครับผม อ่ะลองดึง อึ๊บเนี่ย เม็ดยังอยู่เต็มเต็มครบๆเลยนะครับเนี่ย อึ๊บมาเห็นไหม สวยสวยเลยเนี่ย เอานิ้วลูบไปเนี่ยโอ้โห รอยสะดุดเพียบเลย แก้มฝั่งคนขับก็สวยอยู่นะ ฝั่งคนขับนะจะได้ในส่วนของกระจก อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะนี่ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะด้านซ้ายเป็นแบบ manual นะ central lock พับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม คันนี้กุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับผมมาพร้อมกับกุญแจล็อกล้ออะไหล่นะครับ อ่ะนี่ เลข ที่ออก สี่หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับคันนี้นะ กดอ่ะอุณหภูมิภายนอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจะหมดละ อัตราเฉลี่ยคันนี้ สิบแปด โลลิตรนะครับ ต้องเติมน้ำมันละ เตือนแล้วนะครับผมเตือนละ นี่นะก็เปิดได้ นะส่วนถ้าเกิดเราอยากประหยัดก็ Eco Mode เห็นไหมขึ้นละ ถ้าแรงก็ Power Mode นี่นะ ตามนี้เลย พวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับ นี่พวงมาลัยยังไม่มีการชำรุดนะ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ ไฟหน้า นี่ ไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายมาตรฐานนะ ถือว่าสวยอยู่นะคันนี้นะ รอราคานิดนึง รอราคานิดนึง แต่แซมคาดว่านะ คาดว่าน่าจะสี่กลางกลางได้นะ คาดว่านะ คาดว่ารอนิดนึง รอราคาหน่อยนะครับ Toyota Revo Smart Cab prerunner สองจุดสี่ E เกียร์ออโต้ ปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ราคามาจะรีบประกาศหรือว่าลงแจ้งใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับ ผมรอราคานิดนึงนะ คันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ภาพนิ่งๆ คันนี้ก่อน ภาพถ่ายคันนี้ก่อนยังไงก็โทรหาแซมนะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ไปแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ